ครับมาดูวิธีเรียกวัวเข้าคอก
มาเร็วมามามาเร็วเร็วเร็ว
นู่นนู่นนู่น
มากันอีกเร็วเอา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 
ดูมันจะมาไหม
มาเร็วเอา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  ยัง
ยัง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 
มาเร็วกระติกมาเอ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 าเร็วเร็วเอาลูกมาด้วยเร็ว มาเร็ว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 
มาแล้ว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 
เร็วเร็ว
มาแล้ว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 
มาเร็ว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 
มาแล้ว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  อ้าวไอตัวนี้ยังไม่มายังไม่ตัว
เร็ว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  มาชมพู่เร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเอาเร็วเร็วเร็ว เอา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  เร็ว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  มาซูโม่เร็ว
มาแล้ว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 เข้าคอกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเอาเอาเอาไปนู่น มาเร็ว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 
มาแล้ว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  กระติกงูมีแล้วแตงโมไม่มีเหรอ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาดูกันครับว่ามันจะมาไหม ใช้เวลากี่นาทีมาจะมาถึงเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่มาครับต้องออกไปตามมันครับ เรียกไม่มา ต้องใช้ไม้แข็ง เอาละครับเอาละครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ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  มาแล้วครับมาแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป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  ไปเข้าคอกเลย ไป ไป มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมา มาเร็ว แล้ว